กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ชาวเน็ตฮือฮาสนั่นหลังแพรวพราวทำสิ่งนี้ หลังจากเพจดังได้เผยเรื่องนี้ ชาวเน็ตลั่นถึงคำนี้ทันที เกิดอะไรขึ้นแม่ บาดที่นี่พี่น้อง จากที่ในส่วนของทางเพจโฮมคูลได้โพสต์ถึงกรณีที่ทางแพรวพราวได้ทำการย้ายของออกจากบ้านนั่นแหละพี่น้อง เพจโฮมคูลโพสต์ว่า แพรวพราวไม่รอให้ถึง 30 วัน สั่งลูกน้องมาย้ายของออกจากที่ดินทันที หลังศาลมีการอ่านคำพิพากษา และมีคำสั่งให้ย้ายออกภายใน 30 วัน แล้วก็มีภาพการย้ายการขนของออกนะพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของบอกว่าไม่รอ 30 วัน ย้ายทันที นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นประเด็นถกกันสนั่น ทางชาวเน็ตมีการฮือฮาพูดถึงเรื่องนี้กัน บอกว่าดีแล้วที่รีบออกไป ไม่ต้องรอให้ถึง 30 วัน ถ้าเขาไล่จะน่าอายกว่านี้อีกนะ ป๊าดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคำสั่งศาลให้ออกภายใน 30 วัน ก็ไม่ต่างจากเขาไล่เองหรอก แต่คำสั่งศาลดูศักดิ์สิทธิ์กว่าคนที่ได้รู้ทั่วประเทศอีก คำถามคือ ก่อนหน้านี้ทำไมไม่รีบย้ายออก ทำไมถึงกล้าอยู่ในที่ของเขาต่างหากล่ะ ป๊าด ในส่วนของคอมเมนต์เดือดเลยทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เขาบอกให้ย้ายออกดีๆ นางหน้ามึนไม่ยอมออก โดนศาลสั่งไล่ออก น่าอายกว่าอีก หนักเลยทีนี้ บางท่านก็บอกว่า อันนี้ก็คือไล่นั่นละ ศาลบอกให้ออกก็ส่ำว่าถืกไล่ออกนั่นละ เพราะว่าเจ้าของตัวจริงเขาไล่ออกบ่พากันยอมออก ป๊าดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ถูกแล้ว ไม่ต้องรอ รู้แล้วว่าต้องย้ายก็ย้ายให้มันสบายใจเลย บางท่านก็บอกว่า เฮ้อ สมบัติพ่อแม่ยังรักษาไว้ไม่ได้ รีบเก็บของย้ายออกไปพร้อมน้ำตาและความเสียดาย ว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ล้มได้ก็ลุกได้ ดีแล้วที่ถอยออกมา ไม่ต้องรอให้มันไล่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า บ่ต้องมาเว้าแบบนี้ดอก เขาให้ออกแต่โดนแล้ว เป็นหยังคือหน้าด้านหน้ามึนอยู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มันก็แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว แบบนี้คืออายสุดๆแล้ว ว่าซั่นว่า ลองไม่รีบย้ายออกดูสิ ยิ่งจะหน้าด้านหน้าทนกว่านี้อีก ว่าซั่นพี่น้อง ตามคำสั่งศาลถึงแม้จะให้เวลาภายใน 30 วัน เธอก็ต้องรีบย้ายออก ถูกต้องแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา ในส่วนของที่ทางชาวเน็ตมีการถกสนั่นถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ในส่วนของทาง FC แพรวพราวกะบอกว่าทางแพรวพราวเป็นคนใจเด็ด ยอมรับแล้วละว่าแพรวพราวจิตใจแข็งแกร่ง ชื่นชมความแมนของทางแพรวพราวมาก ถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ยอมง่ายๆแบบนี้ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า บ่ฟ้าวออกจั่งใด ก่อนที่เขาสิไล่ออกมันแฮ่งสิน่าอาย ยิ่งจะเกิดความอับอายยิ่งไปกว่านี้อีก ป๊าด พี่น้อง วิจารณ์ยับกันเลยทีเดียวพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า